สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับซึ่งเป็นชุดที่สองนะครับที่จะ ลงให้พิจารณาดูนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมานะครับมันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสองสูตรเทียบชนหลัก หน่วยล่างนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับก็คือสูตรนี้ ของงวดที่แล้ว สูตรนี้ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่ เลขห้ากับเลขแปดนะครับ รางวัลที่ออก สามสองนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับ สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามา เราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อ สถิติของสูตรเข้ามาจากงวดที่ออกสามแปดนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เรามาเทียบชนจากงวดที่ออกหกหนึ่งนะครับจากสูตรที่สองสูตรใหม่ที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้เข้ามาก็สอง สี่ หก แปด เก้า เก้างวดติดเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับตัวแรก มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักสิบล่างก็คือเลขสาม แล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขห้า แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขเก้า สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ได้เลขสองนะครับตัวแรกสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับห้าตัวก็จะเป็น ห้า แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก หน่วย ล่างนะครับ หนึ่ง เมษายนหกแปดนะครับ เรามารอลุ้นว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้ สูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลังหนึ่งงวดนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกหกหนึ่งนะครับเทียบชนจากงวดนี้ งวดแรกเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับบวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สิบเอ็ดลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือสิบเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สูตรนี้สี่ตัวศูนย์ หนึ่ง สอง สามกับรางวัลที่ออกหกหนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง บวกกันแล้วนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สองนะครับกับรางวัลที่ออกสอง หนึ่ง หลักหน่วยล่างนะครับเลขหนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สองนะครับกับรางวัลที่ออกห้า หนึ่ง หลักหน่วยนะครับเลขหนึ่ง บวกกันแล้วนะครับได้สิบสี่นะครับสี่ สาม ห้า หก กับรางวัลที่ออกสอง สาม หลักหน่วยนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขสาม บวกกันแล้วนะครับ หนึ่ง ศูนย์ สอง สามกับรางวัลที่ออกห้า หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ หลักหน่วย ศูนย์ เก้า หนึ่ง สองนะครับกับรางวัลที่ออกห้า ศูนย์นะครับหลักหน่วยนะครับเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบสามนะครับสาม สอง สี่ ห้ากับรางวัลที่ออกห้า สี่ หลักหน่วยตัวที่เข้ามาคือ เลขสี่ ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์นะครับเอาตัวท้ายนะครับ ตัวแรกลบ หนึ่งนะครับเหลือเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับเอาตัวท้ายนะครับทั้งหมดสี่ตัว ศูนย์ เก้า หนึ่ง สองกับรางวัลที่ออกสาม สอง หลักหน่วยล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสอง อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับเข้ามาก็สอง สี่ หก แปดนะครับสูตรนี้ เรามาดูของงวดนี้ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เหลือสิบ สิบเอ็ดลบหนึ่งนะครับเหลือศูนย์เอาตัวท้ายนะครับ ศูนย์บวกสอง มาเลขสอง สองบวกหนึ่งนะครับได้เลขสาม หนึ่งศูนย์สองสามหนึ่ง เมษายน หกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักพันนะครับตัวแรก บวกด้วยหลักร้อยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าลองเอามาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขสอง เลขห้าเลขแปดไม่มีมีเลขหนึ่ง เลขสี่ไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัว ชนกันที่ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองนะครับ หนึ่ง เมษายนหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของ หลัก หน่วยล่างนะครับ ถ้าเราย้อนดูสถิตินะครับเทียบชนจากงวดที่ออกหกหนึ่งนะครับ งวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่สองตัวนะครับหก หนึ่งกับสองนะครับเลขหนึ่งเข้ามา ชนกันหนึ่งกับสองนะครับเลขหนึ่งนะครับเข้ามา ชนกันศูนย์กับหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามา ชนกันสี่ สาม หกนะครับออกสอง สามนะครับเลขสามเข้ามา ชนกันศูนย์ เก้า สองนะครับออกห้า ศูนย์ เลขศูนย์นะครับเข้ามา ชนกันศูนย์ เก้า สองนะครับ ขอโทษทีนะครับอันนี้เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับออกห้า หนึ่ง ชนกันศูนย์เก้าสองนะครับเลขศูนย์เข้ามา ชนกันสองสี่ห้านะครับออกห้าสี่นะครับเลขสี่เข้ามา ชนกัน เก้าหนึ่งสองนะครับออกสามสองนะครับของงวดที่ผ่านมาเลขสองเข้ามา แต่ว่างวดที่แล้ว สองสูตรนี้ไม่ได้ลงคู่กันนะครับ สูตรเก่าลงคู่กับอีกหนึ่งสูตรหลุดนะครับส่วนงวดนี้เอาสูตรใหม่นะครับมาเทียบชน ชนกันที่หนึ่งกับสอง ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับหลักหน่วยล่างนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายน ก็ลองไปวิเคราะห์ดูชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ